สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับแสนดีนะครับ วันนี้ก็มีเครื่องไม้ทำอีกแล้วนะครับผมก็คือเจ้า OnePlus Nord สิบ ห้าจี นะครับผมอ่ารุ่นนี้ก็ทำไม่ยากนะครับผมแต่ว่าหาวิธีทำก็นานพอสมควรนะครับ แต่ก็สำเร็จนะครับผมก็คือเราติดปัญหานิดๆหน่อยๆนะครับผมโอเค ก็เราก็รับทำ OnePlus ด้วยนะครับ แล้วก็มี Xiaomi นะครับผมหลักๆนะครับผมค่ายอื่นไม่ค่อยชำนาญนะครับ ไม่ใช่ช่างทำมือถือนะครับผมหรือว่าโปรแกรมเมอร์นะครับ ไม่ใช่นะครับผมเครื่องนี้ก็ได้ทำการลง ROM นะครับผมก็คือลองลง ROM เอ่อ custom ROM นะครับ ROM อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมมันชื่อ ROM ดูดูอะไรสักอย่างเนี่ยดูอิดดูอิดอะไรสักอย่างเนี่ยนี่อันนี้นะครับผมเวอร์ชัน Android ก็เป็นเวอร์ชัน Android สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่ามันก็มี Android เวอร์ชันอื่นก็มีนะครับผม ก็ ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ความเร็วอะไร
คุณป๋องได้ยินเสียงผมพูดไหม
เสียงเสียงใช้ได้นะครับผม นี่แล้วก็พระเอกของเรานะครับผม เราก็ได้ทำการ root นะครับผมลง ROM นะครับ เป็น custom ROM นะครับผม ROM เดิมก็เร็วอยู่แล้วนะครับผม Oxygen โอ เอส นะครับ แต่เราก็ลงใหม่นะครับผม อ่า อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โยนหมุดนะครับ อันนี้อ่า OnePlus ไม่ต้องรอเวลานะครับ สามารถทำได้เลยนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นการโยนหมุดนะครับผม แต่ว่าอันนี้เรามาจะ test test ให้ดูนะครับผมครับนี่นะครับผม เราก็โยนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้เวลานานพอสมควรนะครับนี้เราสามารถปักหางานได้เลยนะครับผม ตามที่เพื่อนๆจะประยุกต์เอานะครับผม จะปักสนามบิน โรงพยาบาล Airbus หรือว่า Airport ก็ได้หมดนะครับผม หรือว่าจะเป็นพวกห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับผม ก็ปักได้ในซอกในซอยที่ไม่สามารถขับรถเข้าไปจอดได้ ก็ปักได้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม มันสะท้อนแสงนิดนึงนะครับ ปักในซอยหกก็ได้นะครับผม เราแค่เลื่อนมาอย่างนี้ หมุดของเราก็จะไปอยู่ที่ซอยหกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อยู่กลางซอยเลย หรือเราจอดอยู่ข้างหน้านะครับผม จอดอยู่ตรงนี้ก็ได้ที่เราสามารถจอดรถได้นะครับผมทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ หากเพื่อนๆต้องการให้หมุดเดินนะครับผม จากหัวซอยจนถึงท้ายซอยนะครับผม เราก็แค่กดเพิ่มตำแหน่งนะครับผม แล้วเราก็จิ้มเพิ่มไปนะครับผมปั๊บเรากด driver ให้มันเดินไปนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิความเร็วนะครับผม อันนี้ก็เป็นความเอ่อความเร็วในการที่จะเดินนะครับผม เราตั้งไว้สักสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เราก็กดสตาร์ทไปเลยนะครับผม อ่าเดี๋ยว จำลองให้ดูนะครับว่าอันนี้ก็คือแอป Bolt ของเรานะครับผม อันนี้สีฟ้าๆนี่ก็คือรถของเรานะครับ แต่ตอนนี้รอเจ้าของมารับนะครับผม เพราะว่าเราไม่ได้ล็อก ล็อกอินนะครับ เราไม่ได้ล็อกอินรหัสไว้นะครับ จำลองว่าเป็นแอป Bolt นะครับผม ก็มันก็จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆตามที่เราอันนี้ไปเลยนะครับ สามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ไปมันก็จะตึ๊กทีนึง ตึ๊กทีนึงนะครับผม หรือว่าจะให้เดินไปตามจุดก็ได้นะครับผม จุดที่เรา mark ไว้ แต่ว่าอันนี้เราต้องการให้เดินตามเส้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หากเราต้องการซอยห้าด้วยนะครับ งานที่อยู่ในโรงแรมนะครับผม เราก็กดไปที่ตรงนี้ แล้วก็กด stop ก่อนนะครับผม กดเลือก add ไปเลยนะครับผม แล้วก็กดเพิ่มหมุดนะครับผม อันนี้เราก็ต้องการให้เดินตามจุดที่เรา mark ไว้นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับ เราก็จอดแถวๆนี้นะครับผม หางานค่าน้ำ งานโรงแรม หรือว่างานไปสุวรรณภูมิ งานไปในกรุงเทพนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม เราก็ปักปลายทางเอานะครับ ต้องการไปไหนเราก็ปักปลายทางไปเลยนะครับ สวนน้ำ สวนเสือ สวนช้างนะครับผม เอ่อ สนามยิงปืน พวกโชว์ต่างๆนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไทเกอร์นะ หรือว่าไปตลาดน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ เอ่อ mark ปลายทางไว้ได้เลยนะครับผม จำลองให้เห็นว่าอันนี้คือ คือรถ Bolt เรานะครับ รถในแอป ในแอปเรานะครับผม ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับผม ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง หก แปด สี่ หก นะครับผม ผมก็รับทำอยู่นะครับ ราคาทำไม่แพงนะครับ คิดแค่ค่าเปิดคอมเท่านั้นนะครับผม อ่า ผมก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้ได้มีงานที่เด้งดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็ปล่อยรถเดินไปนะครับ รองานเด้งประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จำลองว่าแอป Map นั่นก็คือแอป Bolt ของเรานะครับ ก็อันนี้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รอลูกค้ามาล็อกอิน ไอ ดี นะครับผม อืม ประมาณนี้นะครับผม หากต้องการงานสนามบินก็ปักสนามบินนะครับ หรือว่าเราไปบ้านเพนะครับผม เราไม่มีที่จอดหรือว่าเราไม่รู้จักใครที่ว่าเราจะหางานกลับมาได้ เราก็ปักไปที่บ้านเพได้เลยนะครับผม แล้วก็ปักกลับมาพัทยานะครับผม เราก็จะได้เต็มๆนะครับผม ไม่ต้องไปหักอะไรกับใครนะครับผม หากเพื่อนๆไม่มีงานกลับจริงๆก็เราก็สามารถปักกลับมาได้นะครับผม เพื่อนๆมีมีงานกลับอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม พอเดินเดินครบจุดมันก็จะกลับไปที่เดิมจุดแรกของมันนะครับ โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ